กลับแน่นโตกับรายการไม่โกโคหรือฟิชิโดผมวันที่จะมารีวิวปืนกลเบา M249 ที่อัปเดตมาใหม่ในวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2568 นะครับ ในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า BlackHawk Rescue Mission 5 นะครับ ว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะทรงพลังขนาดไหนรูปภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับก่อนจะไปรับชมแล้วผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมด้วยนะครับมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปเพิ่มขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับปืนกลเบา M249 เป็นปืนสัญชาติอเมริกาบรรจุลูกกระสุน 200 ลูกใช้ลูกกระสุน 5.56 x 45 นะครับอัตราความเร็วการยิงจะอยู่ที่ 725 นะครับต่อมานะครับเราจะทำการทดสอบปืน M249 กันนะครับว่ามันจะทรงพลังขนาดไหน ต่อมานะครับเราจะทำการเอาปืน M249 ไปทำการบุกฐานทัพข้าศึกจริงๆเลยนะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับ เก็บตัวสไนด์ก่อนเลย หัวแตก เป้ามันเคลื่อนที่กวนตีนนะบอกก่อนนะ แต่ไม่เป็นไรอะไรก็อะไรไป ลอง มันมาอีกแน่นอน แปะระเบิดแล้ว มาว่ามา ต่อไปก็เข้าในอาคาร บอกเลยวันอาร์มี่ได้แบบ 100% อะ กระสุนเป็นตับ คนก็เป็นร้อย เหลือเฟือแน่นอน แต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> มันยัดได้แค่นี้แหละลูกกระสุนอะ3 4 5 6 6 กล่องอะตอนเนี้ย6 7 กล่องที่ใช้อยู่ เก็บ VIP ข้างในก่อน สาดไป เชี่ย เชี่ย ว่ามา เสียงประตู คนคอยมีปืน คนคอยมีปืน เอาเรื่อง กลับไปเติมกระสุนกัน จุ๊บ ไปเปลี่ยนกล่องใหม่เลย ให้ไว ถีบเข้าไป เอาตรงนี้เป็นเซฟ เคลียร์ เสียงหาย มันมาวะ ลง วิ่งไปหา VIP กัน มา ดูดิมันจะเข้ามาไหม เรียบร้อย เช็คประตู โอเค นี้จุด safe zone กำลังเสริมมา ถ้าตัวเลขขยับขึ้นก็คือกำลังเสริมมานะครับอันตรายมาก เรียบร้อย เก็บ VIP ให้เร็วเลย เปิดประตูเล่น โอเคตรงนี้ safe zone เปลี่ยนลูกก่อนเพื่อความชัวร์ ผมเชื่อว่ามันมาเยอะแน่นอนนะครับ เนี่ยมันจะมาเรื่อยๆ คนคอนไม่กลัว คนคอนกลัวมาเยอะ เฮ้ยเชี่ย ส้นตีน เรียบร้อย อันเนี้ยถีบไปเลย เรียบร้อย ตัวมีดแตก ว่ามา VIP แตก เรียบร้อย โอ้โห ควักมีดมาเลย ไปเปลี่ยนลูก ต้องเปลี่ยนลูกทุกครั้ง CQB แบบไหน โอเค ใส่รวมกัน กลายเป็นโกโก้คัน ใส่รวมกันดิ กลายเป็นโกโก้คัน โอ้ย ติดเลยวะ จ๊ะเอ๋ ทำอะไรอยู่ คนคอน คนคอน ตรงนี้ยังจะล็อกอีกเหรอ <laughs> มันอะบอกเลย โอ้โห มุมนี้ด้วย จังหวะมันนะครับ มาว่ามา มันเรียกกำลังเสริมมาละ คนคอน คนคอน อ๋อ ยิงไม่เข้าเฉย <coughs> เฮ้ย มันมาวะ โอ้ ว่ามา นี่ขนาดไม่ได้ตั้งขาซ้ายเนี่ยมันก็นิ่งนะเนี่ย เรียบร้อย ไม่ได้พูดไม่ได้เกิดนะบอกเลย ลงโอ้ ลูกสอง ธงมันบังเมื่อกี้ จุ มาใส่ปึ๊บโอเค โอ้ชิต ลวง โอ้อยู่ยาวบอกเลย ผมรอเฮลิคอปเตอร์มาเนี่ย บ้านนี้เขาได้ปะเนี่ย เขาได้ มา มันเป็นไหนก็มันวะ โคตรหนักอะปืนอะอย่างอื่นเลย แคมป์คนเดียวได้สบายบอกเลยพกมาเป็นร้อยอะ โอ้ย จุก่อนเผื่อไว้ ไม่ไหนหมดวะ เหลือ4กล่อง ตาย ล่วง โอ้ มืดละ มาว่ามา ล่วง ผมรู้สึกว่าใน mission ที่อัปเดตมาใหม่มันปรับให้มันมองเห็นง่ายขึ้นนะ ผมชอบ เพราะว่าที่ผ่านมาคือแบบผมจะตาบอดจริงนะ ด้วยความสมจริงอะสมจริงมันก็ดีแต่ ดูเรื่องสุขภาพด้วยคนทำเกม ไม่ใช่แม่งสมจริงโอ้โหไม่ดูแลสุขภาพคนเล่นเลย ว่าตายดิ ผมรอเฮลิคอปเตอร์มาเนี่ยก็คือกำลังเคลียร์อยู่ ให้เฮลิคอปเตอร์มา โอ้ มันมาวะ อีกนิดเดียว จุก่อน มาว่ามา โอเคกำลังเสริมมาแล้วรู้เรื่องกระเบื้องแตกบอกเลย แล้วกำลังเสริมมาเพื่อ standby รอเลย เพราะผมรู้นิสัยบอทเกมนี้อย่างดีมันจะมาไม้ไหน ถ้าคนเล่นบ่อยจะรู้กันนะครับ โอ้ shit เต็มเลยข้างล่างอะ เฮ้ยเลเวล83แล้วเร็วจริง มันอะเล่นคนเดียวอะ สาดไป กลับไปเติมกัน ยาวอะศึกนี้ยาวบอกเลย อยู่ได้ทั้งวันอะ ฮึบ ขัดใจจริงๆเฮลิคอปเตอร์ไม่มา มันควรจะมา wave นี้ดิ ลูกซอง มาแล้วเหรอ มาโอ้โหมาแล้วสองคน ล่วง มา มีอีกไหมจ๊ะ Checking โอ้ shit ไม่ถึง ไป เปลี่ยนลูก เพื่อความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน เอ๊ะ ทำไมเฮลิคอปเตอร์ไม่มาวะ มาดีวะ แปลกจริงๆ มาละ ขึ้นมาแน่นอน โล สัตว์เอ้ย มันมาทั้งสองทางจริง บอกเลยอยู่ยาวนะครับ ผมรอเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เฮ้ยทำไมแบบนี้แม่งไม่มาวะฮอเนี่ยฮอก็ดีหิวกระดอเนี่ย ขึ้นบนแล้วนะ เฮ้ย มาไงก่อน ไอ้หนุ่ม โอ้ โดบ ยอง มาว่ามา เดี๋ยว จุก่อน เฮ้ยแต่ก็เอาเรื่องอยู่ ใส่ไป กรึบ เดี๋ยวหิวก่อน นิดหน่อยก็เอาตอนนี้ มาว่ามาเอาดิเอาดิ เฮ้ยยาวบอกเลย นี่ไงเจอละ ลวง เช็คด้านนอก ไปไหนหมดวะ เดี๋ยวปั๊ดจบคลิปแม่งเลย อ๋อนี่ <laughs> ปืนมันดีจริง มาว่ามา เอาละกำลังเสริมมาแล้วครับพี่น้อง ขอเปลี่ยนลุคก่อน เอาละเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว ได้ยินเสียง ยาวบอกเลย รอเฮลิคอปเตอร์มา ตื่นเต้นมาก เอาขึ้นไม่ได้อีกไอเบน เสียงเฮลิคอปเตอร์จากทางนู้น ไหนวะ หนามากเลยกว่าหอจะมา มาละ เอาฮอเป็นไรอ่ะ อ๋อมันลอยตัว เชี่ย มันทำให้เป็นโรยตัวแล้วนี่หว่ามันไม่ได้มาลงจอดแล้ว ขอยิงสักที โอ้ สุดยอด โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคที่พี่กันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมแล้วสกัดเดเนอร์ สะใจวะยังกับไมเคิลเบย์